ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับพี่ๆน้องๆนะครับ ไป เรียกหมูเด้งนะครับ ให้มันมาวิ่งที่หน้าจอนะครับ หมูเด้งในที่นี้ก็คือเจ้าฮิปโปแคระนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่าหมูเด้งครับ ตรงนี้นะครับ M O O แล้วก็เคาะ Space Bar หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์คำว่า DENG หมูเด้งนะครับ เสร็จแล้วกด Search ครับ พอกด Search นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอรูปฮิปโปแคระด้านล่างนะครับ ตรงบาร์ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆลองคลิกดูครับ หมูเด้งก็จะมาตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ยิ่งคลิก ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งคลิกไปเรื่อยๆหมูเด้งก็จะมาวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเต็มหน้าจอเลยนะครับ สามารถกดแชร์ประสบการณ์นี้ได้นะครับ สามารถแชร์ไป Facebook หรือแชร์ไป WhatsApp หรืออีเมลก็ได้นะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ เอาไปเล่นให้ลูกๆ หรือว่าหลานๆลองเล่นดูนะครับ ให้เด็กลองคลิกๆดูนะครับ นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความบันเทิงให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำช่อง YouTube เรียนคอมกับครูหมูให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาดูไฟล์PA ของเรานะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ คุณครูก็ไปที่ Google Drive นะครับ พอล็อกอินเข้าเมลของตัวเองแล้วนะครับ คุณครูก็ไปที่ Google Drive นะครับไปดูที่ Drive นะครับ คุณครูก็จะเจอ PA ออนไลน์ครูหมู ที่ผมทำไว้นะครับ ไฟล์นี้ก็จะอยู่ใน Google Drive ของเรานะครับ ทีนี้ วิธีการแชร์นะครับ หรือว่า เปิดให้คนดูนะครับ ก็คลิกที่เผยแพร่ครับเมื่อคุณครูเปลี่ยนแล้วก็กดเผยแพร่นะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็ใส่ชื่อเว็บไซต์ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมใส่ชื่อเล่นผมแล้วกัน นะครับGoogle Site ก็จะเช็คชื่อโดเมนของเรานะครับว่ามันตรงกันกับเพื่อนไหมมันซ้ำกันกับคนที่ตั้งก่อนไหมนะครับ ถ้ามันไม่ซ้ำมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วกดเผยแพร่ครับ นะครับ กดเผยแพร่ นะครับกดตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ เรากดเผยแพร่เสร็จแล้ว คลิกที่ สามเหลี่ยมด้านข้างคำว่าเผยแพร่นะครับ ดู เว็บไซต์ที่เผยแพร่ดูครับ เรียบร้อยแล้วเป็น PA ออนไลน์นะครับ ทีนี้คุณครูนะครับเวลาคุณครูทำ PA Google Sites เสร็จแล้วนะครับในทุกๆหน้าคุณครูเวลาคุณครู ใส่ภาพนะครับ ผมว่าคุณครูแก้ไขเนาะ แก้ไขคุณครูต้องกดเผยแพร่ก่อนนะครับGoogle Sites ถึงจะบันทึก คลิกเผยแพร่นะครับ กด refresh ดูดิ รูปภาพแล้วขึ้นไหม นะครับ พอเรากดเผยแพร่เสร็จแล้วเราก็คลิก ที่สามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ นะครับ เราเปลี่ยนข้อมูลทุกครั้งเราก็กดเผยแพร่ทุกครั้งนะครับแล้วก็คลิกดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ทุกครั้งนะครับ บน Google Sites มันก็จะ save แล้วก็แสดงผล ตัวที่เราบันทึกมาใหม่ให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สอนใช้แล้วก็สร้าง Google Sites แบบเร่งด่วนนะครับ สำหรับการประเมินวPA แล้วก็เลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยเบาแรง งานของคุณครูทุกคน นะครับ หรือว่าจะช่วยคุณครู ในการจัดเก็บเอกสารเพื่อประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนให้มันสะดวกรวดเร็วและก็ สบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ สุทธิพงษ์บุญมากนะครับก็ขอจบ การนำเสนอคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ